คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลบ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณมาโนชศรัทธาของคุณสุพิษพุทธิกุลศรัทธาของคุณอัมพวันหลีอาภรณ์ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนากับศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมกัน รับเป็นเจ้าภาพรายการตามทางพระพุทธเจ้าในคืนนี้เป็นการให้ธัมมะเป็นทานสร้างมหากุศลตามคำสอนของพระพุทธเจ้าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณมาโนชคุณสุพิษพฤทธิกุลให้คุณอัมพวันหลีอาภรณ์ทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสุชาดาอุตริศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผือดงาม และร่วมด้วยศรัทธาของคุณเทระคุณจิตรนานพิรุณรัตน์เนื่องในวันวิสาขบูชาอ้าวพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับแล้วก็คืนนี้ นะได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะ จากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วได้เลยครับ
เราเรียนมาได้สิบสามหัวข้อสิบสามชื่อสิบสามชนิดสิบสามประเภท ต่อไปเรามาเรียนศึกษาถึง อกุศลเจตสิกเดี๋ยวดูตำราหน่อยอยู่ที่หน้าที่เท่าไหร่นะครับ อ่าหน้าเท่าไหร่นะฮะ เก้านะฮะหน้าที่เก้าอกุศลเจตสิกหน้าเก้า ฮะ ใครมีหนังสือก็เปิดดู ถ้าไม่มีก็อย่าไปเปิดดู เพราะมันไม่มี อ่า อ่าข้างขวานี่คงมีมั้งนะครับอ้าวตกลงอกุศลเจตสิกเรียนซะก่อนเดี๋ยวไปหาดูทีหลังนะฮะ อกุศลเจตสิกนี่เขียนตามหลักบาลีนะฮะ ถ้าเขียนตามหลักสันสกฤตอกุศลตัวนี้สอเสือจะต้องเป็นสอคอหรือสอสารานะครับสอสารา เราเขียนตามหลักบาลีอกุศลเจตสิกมีสิบสี่ นะ อกุศลนี่แปลว่าไม่ดี ไม่งาม นะฮะแปลว่าไม่ดีไม่งามนะอกุศลนะ แปลซะก่อนอกุศลแปลว่าไม่ดีไม่งาม มีผลเป็นความทุกข์ นำให้เกิดทุกข์นำให้เกิดเศร้าหมองแถมนำให้เกิดในทุกขติในอบายภูมิสี่ อบายภูมิสี่ก็ประกอบไปด้วยนรกเปรตอสุรกายดิรัจฉาน เพราะฉะนั้นสิ่งที่นำให้เข้าถึงทุกขติอบายภูมินั้นคือเรียกว่าอกุศล อกุศลมีทั้งจิต และมีทั้งเจตสิก อกุศลจิตเรียนแล้ว อกุศลจิตเรียนแล้วนะฮะ แล้วก็ลืม ลืมแล้วยังฮะ <laughs> เรียนแล้วลืมแล้วไม่เป็นไรลืมแล้วแล้วไปใช่ไหม อ่าอย่าไปทุกข์ใจที่มันลืม นะเพราะลืมมันก็เป็นหน้าที่ของธัมมะใช่ไหมฮะ ธัมมะมีหน้าที่ลืมนะอ่า อ่าเพราะนั้นก็ลืมแล้วก็แล้วไป แต่ นึกไม่ได้ก็เอาหนังสือมาเปิดดู หนังสือมาเปิดดู มีอยู่ในหนังสือ อกุศลจิต มีสิบสอง อกุศลเจตสิกมีสิบสี่อ้าวสินะฮะ อกุศลจิตมีสิบสองอันประกอบไปด้วยโลภะแปดโทสะสองโมหะ สองแปดสองสอง นะ อกุศลเจตสิกมีอะไรบ้างเราเรียนเลยนะฮะ หนึ่งโมหะเจตสิกครับ โมหะเจตสิก มีภาพประกอบช่วย ให้ทางซ้ายมือของเรานั้น เป็นจิตชื่อว่าโมหะก็ได้นะครับขวามือนั้นเป็นอารมณ์ และวงกลมเล็กๆในวงกลมใหญ่ สมมุติว่าเป็นเจตสิกสมมุตินะครับไม่ได้เป็นจริงสมมุติว่าเป็นเจตสิก เราจะเรียนเจตสิกฝ่ายอกุศลที่ประกอบอยู่ในจิตแต่ละดวงละดวง เริ่มต้นด้วยโมหะเจตสิกครับ โมหะเจตสิกนี้เมื่อประกอบกับจิตปรุงแต่งจิตแล้วทำให้จิตไม่รู้ความจริงของอารมณ์ นะเติมความไปตัวนะไม่รู้จริงของอารมณ์ไม่รู้ความเป็นจริงของอารมณ์ นะ เติมไปนิดหนึ่ง แล้วก็จะได้รสชาติที่ดี เหมือนเราทานก๋วยเตี๋ยว จ้าถ้าเติมอะไรสักนิดมันจะได้รสชาติที่ดี แต่ก่อนเติมเนี่ยควรชิมซะก่อนนะฮะ เพราะบางคนเติมแล้วไม่ชิม เออเติมโดยที่ไม่ได้ชิมซะก่อน นะเพื่อนผมเนี่ยครับทำงานด้วยกันขับรถเนี่ย แล้วสั่งก๋วยเตี๋ยวมาปุ๊บ นะ พอปรุงก๋วยเตี๋ยวจางปุ๊บมามาปรุงใหญ่แล้วนะใส่น้ำปลาใส่จ้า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  คนคนคนสุดท้ายไปชิมเขาบอกเค็มชิบหายเลย <laughs> ก็พุทโธเองไม่ชิมซะก่อนเขาใส่มาดีแล้วพอดีแล้วนะครับไอ้ความเคยชินนะใช่ไหม <laughs> แต่ดีไม่พูดถึงดังบอกให้เค็มชิบหายแล้ว <laughs> เสร็จตามแล้วเทน้ำอ่อนไปขอน้ำก็เพิ่มเติมอีกหน่อย <laughs> ความเคยชินนะ อ้าวบางเจ้าเนี่ย <coughs> บางเจ้าเขาไม่ใส่น้ำปลามาให้ เราต้องใส่เอาเอง บางเจ้าเนี่ยเขาปรุงพอดีมาเลยนะครับไม่เจอไอ้เจ้าที่เขาปรุงมาดีแล้วนะฮะไม่ได้ชิมแต่ก่อนแล้วครับใส่เลยใส่ใส่นะครับปรากฏว่าได้ความเลยนะกินไม่ลงเลยเค็ม <laughs> อันก็โมหะก็ประกอบกับจิต ปรุงแต่งจิต ทำให้จิตไม่รู้ความจริงของอารมณ์ เหมือนน้ำปลา ปรุงแต่งแปลงปรุงแต่งก๋วยเตี๋ยวทำให้เค็ม <laughs> เปรียบได้เลยนะฮะ นะ เพราะนั้น สิ่งที่เรารับประทานนะ เขามีรสชาติเฉพาะตัวเขานะฮะ เผ็ด ก็ต้องเป็นพริกใช่ไหมฮะหวานก็ต้องเป็นน้ำตาลเปรี้ยวก็ต้องเป็นน้ำส้มเค็มก็ต้องเป็น น้ำปลา เช่นเดียวกันนะครับ ใจของคนเรานี่ มองในแง่ของเป็นบาปเป็นอกุศลก็มีสิ่งปรุง น่าน่าศึกษามากนะครับสิ่งปรุงแต่งจิตใจให้เกิด ความคิด ปรุงแต่งจิตใจให้เกิดการพูดปรุงแต่งจิตใจให้เกิดการทำในทางบาปในทางทุจริตเราเรียกว่าอกุศล อกุศลเนี่ยแปลว่าไม่ดีไม่งามนะฮะ กุศลนี่แปลว่าดีว่างาม นั้นเราเรียนอกุศลซะก่อน เรียนเครื่องปรุงอกุศลซะก่อน ปรุงแล้วมันไม่ดีเรียนซะก่อน พอเรารู้จักเครื่องปรุงที่ไม่ดีแล้วต่อไปก็อย่าไปใช้มัน เพราะปรุงแล้วมันไม่ดีแล้วเราก็จะได้เว้น ระมัดระวัง ไฟเราต้องเรียนก่อนนะ อ่าไฟนี่เราต้องเรียนรู้ซะก่อน เพราะเราไม่รู้ว่าไฟมันร้อนนะ เราเห็นว่าแสงสว่างไปคว้ามับเลยเป็นไงครับ ร้อนนะ นะด้านอารมณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับจิตใจของเราเนี่ย จิตใจของเรานี่มีเครื่องปรุง เครื่องปรุงไม่ดีไปเกี่ยวข้องกับอารมณ์ มันก็พลอยไม่ดีไปด้วย นั่นเกี่ยวข้องกับอารมณ์เป็นหน้าที่ของจิตใจ มีความรู้สึกไม่ดีต่ออารมณ์นั่นเป็นเรื่องของเครื่องปรุง เครื่องปรุงที่ทำให้จิตใจไม่ดีไม่งาม เป็นไปในทางบาปทางอกุศลนั่นคืออกุศลเจตสิก โมหะเจตสิกปรุงจิตใจให้ไม่รู้ความเป็นจริงของอารมณ์นี่ที่ครับ นี่สำคัญมากเลยนะ เครื่องปรุงจิตใจทำให้ไม่รู้ความเป็นจริงของอารมณ์ ไม่รู้ความเป็นจริงเป็นไงนี่ <coughs> พระพุทธเจ้าแสดงไว้อย่างกว้างขวางเลย เราจำเป็นต้องเรียนซะก่อน นะเดี๋ยวเราจะเข้าใจ เข้าใจว่าเราเนี่ย ฉลาด นะหารู้ไม่เมื่อวานนี้เรียนเรื่อง อัมพัทธมานพ อัมพัทธมานพเนี่ยสำคัญตนเองว่ารู้ที่สิ่งทุกอย่างหมด นะแล้วก็ ยกตัวเอง เสมอยิ่ง สูงกว่าพระพุทธเจ้า นะเห็นพระพุทธเจ้าเนี่ย เห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นคนชั้นต่ำ พูดกับพระพุทธเจ้าก็ไม่ยอมนั่งพูด เอาเดินไปเดินมาพูดไปเดินไปมา พระพุทธเจ้าจึงถามว่าอัมพัทธะ พราหมณ์ทั้งหลายเขาพูดคุยกันอย่างเงี้ยเลย นะ เขาพูดคุยอย่างเงี้ยเลย เดินไปเดินมาไม่ยอมนั่งเงี้ยเลยบอกเปล่าเลย พราหมณ์ทั้งหลายเนี่ยเขาคุยกันแบบสำรวม พราหมณ์นั่งก็นั่งคุยพราหมณ์ยืนก็ยืนคุยคุย แต่ที่ข้าพเจ้า ต้องเดินคุยเนี่ย เพราะ ท่านเป็น สมณะหัวโล้น เป็นคนชั้นต่ำ อ่าเรียกสมณะหัวโล้นนะนะ อ่าพระนะ แต่ว่าสมณะศีรษะโล้นอย่างท่าน เป็นคนชั้นต่ำ ไม่คู่ควรต่อการที่จะยืนพูด ไม่คู่ควรต่อการที่จะนั่งพูด ก็ เดินไปเดินมาอย่างนี้แหละ พระพุทธเจ้าก็เลยถามว่า อัมพัทธมานพ ตระกูลของท่านนะชื่อตระกูลอะไร แหมภูมิใจ ตระกูลของข้าพุทธเจ้าเป็น เป็นกันหะ กัณหายนะโคตร พระเจ้าก็ถามเลย ว่ากัณหายตนะโคตรของท่าน แต่ท่านไม่รู้หรือว่าเป็น เป็นตระกูล ทาสีของพระเจ้าโอกากราช โอ้โหสำคัญผิดใช่ไหมที่ไหนได้ตระกูลตัวเองก็เป็นบุตรทาสีของพระเจ้าโอกากราช ส่วนตระกูลสักยะคือพระเจ้าโอกากราช นั้นตระกูลของท่านน่ะ อ่าเป็นตระกูล บุตรทาสีของพระเจ้าโอกากราชไม่ได้เป็นผู้วิเศษอะไรเลย <laughs> อันนี้แหละครับ ความรู้ผิดความสำคัญผิดแม้แต่ แต่ แม้แต่วิชาจรณะท่านก็ยังเรียนไม่จบ ยังไม่ได้เรียนเลยด้วย ท่านจะมายกตนว่าดีกว่าประเสริฐกว่าตระกูลสักยะได้อย่างไร นี่ครับ น่าอัมปถะจึงได้ถามพระเจ้าว่า วิชาจรณะ มันเป็นยังไงเห็นไหม ไม่เคยเรียนเลยวิชาจรณะยังยกตนเอง <laughs> พระพุทธเจ้า แล้วเราท่านทั้งหลายเนี่ยเรียนซะนะวิชาจรณะ พระพุทธเจ้าเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาจรณะสัมปันโน วิชาของพระพุทธเจ้า มี แปดประการ นะฮะ จรณะของพระพุทธเจ้ามีสิบห้าประการ ฉะนั้น คนที่ไม่รู้วิชา ก็คือคนที่มีโมหะ เนี่ยท่านทั้งหลายครับ ฉะนั้นโมหะ ไม่รู้วิชาแปดนะครับ ไม่รู้ความเป็นจริงของอารมณ์เนี่ย ไม่รู้วิชาแปด ฉะนั้นใครไม่รู้ความเป็นจริงของอารมณ์ไม่รู้วิชาแปดผู้นั้นก็ชื่อว่ายังมีโมหะอยู่ น่าเรียนนะครับวิชาแปด ถ้าเรียนซะ แล้วเราก็จะได้รู้ว่าโอ้แม้เราก็ยังถูกอวิชชาเข้าครอบงำอยู่ ฉะนั้นการไม่รู้วิชาแปดนะครับคือมีโมหะเข้าครอบงำจิตใจ วิชาแปดมีอะไรบ้างครับไม่รู้ทุกข์ ไม่รู้เหตุให้เกิดทุกข์ไม่รู้ธัมมะที่ดับทุกข์ไม่รู้ข้อปฏิบัติให้ถึงซึ่งความดับทุกข์ไม่รู้ขันธ์ห้าในอดีตไม่รู้ขันธ์ห้าในอนาคตไม่รู้ทั้งขันธ์ห้าในอดีตและอนาคตไม่รู้กฎปฏิจจสมุปบาทแปดประการ แปดประการนี่แหละครับ ชื่อว่ามีโมหะชื่อว่ามีอวิชชา ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายมาเรียนถึงโมหะเรียนถึงอวิชชาแล้ว ขอให้เราได้เข้าใจนะฮะ ว่าเราท่านทั้งหลายนั้น ยังถูกโมหะถูกอวิชชาครอบงำอยู่ นี่ครับ เอ้ามาดูโมหะอวิชชา นะ ปิดบังทำให้โง่เขลา โมหะหรืออวิชชานะ ปิดบังทำให้โง่เขลา ไม่รู้ความเป็นจริงของ ขันธ์ห้า ไม่รู้ความเป็นจริงของธาตุไม่รู้ความเป็นจริงของอายตนะไม่รู้ความเป็นจริงของอินทรีย์ไม่รู้ความเป็นจริงของอริยสัจไม่รู้ความเป็นจริงของปฏิจจสมุปบาทเยอะแยะหมดเลย ปิดบังหมดแล้วนะครับ ฉะนั้นหมู่สัตว์ทั้งหลายเลยรวมเลย ทั้งมนุษย์ทั้งเทวดาทั้งพรหมทั้งอรูปพรหมรวมถึงสัตว์ในอบายภูมิถูกอำนาจของอวิชชาคือโมหะครอบงำจิตใจไม่ให้รู้ความเป็นจริงไปได้เลย ฉะนั้นมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นที่ล่วงรู้ความเป็นจริงแล้วก็แสดงธัมมะให้เราท่านทั้งหลายได้รู้ว่าสิ่งที่ปิดบังความเป็นจริงไม่ให้รู้ความเป็นจริงทำให้โง่เขลาเนี่ยคืออวิชชาหรือโมหะ เป็นไงครับเจอกิเลสตัวแรกเจออกุศลตัวแรกเขาแล้วนี่ นะ เป็นแม่เป็นบิดามารดาของบาปทั้งหลายทั้งปวงเลยนะครับ ผมใช้คำนี้เลยนะฮะ นะไม่งั้นเราจะไม่รู้สึกว่าอะไรเป็นผู้บังคับบัญชาอยู่เหนือจิตใจ ที่ทำให้เกิดการทำบาปทางกาย ทำบาปทางวาจาทำบาปทางจิตใจโมหะครับ โมหะหรืออวิชชานี่นะครับปิดบังไม่ให้รู้ความเป็นจริงฉะนั้นเราเข้าใจไว้ก่อนนะเข้าใจไว้ก่อนว่าผู้นำในทางบาป ผู้นำในทางอกุศลผู้นำในทางให้เกิดทุกข์เกิดความเร่าร้อนผู้นำในทางที่จะนำให้เกิดในทุกขติอบายภูมินั่นคือโมหะหรืออวิชชาครับ ดูลักษณะ ของโมหะหรืออวิชชา อัญญานะอัญญาณลักขโน ตกยอหญิงเป็นตัวนะฮะนะ อัญญาลักขโนมีความไม่รู้เป็นลักษณะ ถ้าใส่ยอหญิงสองตัวนะฮะ อัญญาณลักขโนมีความไม่รู้เป็นลักษณะ นะฮะไม่รู้ในอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็แยกออกนะ ประการที่สองอารัมมณสภาวะ อารัมมณสภาวัตฉาธนรโส มีการปกปิดไว้ซึ่งสภาวะแห่งอารมณ์เป็นกิจปิดเลยนะไม่ให้รู้ความเป็นจริงของอารมณ์ได้เลย นะ ประการที่สาม นะฮะ อันธการปัจจุปทานโนมีความมืดมนเป็นผล เออมืดทางกายเนี่ยยังจุดใต้จุดไฟ ให้เห็นได้นะ อ่ามืดมืดทางใจนี่ไม่มีใต้มีมีไฟไปจุดได้เลยนะครับนอกจากทำให้ปัญญาเกิด จึงรู้ความเป็นจริงได้ ประการที่สี่อโยนิโสมนสิการะปัฏฐานโนมีการไม่เอาใจใส่เป็นอันดีต่ออารมณ์นั้นเป็นเหตุใกล้ให้เกิด อ้าวเรามาทำความเข้าใจกันอย่างละเอียดละออในส่วนของโมหะไกจริงในเมื่อลัคนาทิจุกะเรารู้แล้วนะครับเอาบางท่านยังจดไม่ทันจดซะ ไม่ต้องจดก็ได้นะฮะนะ มีหนังสือเล่มนี้สักเล่ม ก็จะมีอยู่ในหนังสือครบ คราวนี้มาพูดถึงว่าโมหะไม่รู้อะไร นะฮะ ไม่รู้โดยหลักมันกว้างขวางมากเลยนะครับโมหะนี่นะ อ่าแต่ว่า นับโดยแปดก็คลุมหมดเลยไม่รู้ธรรมะแปดประการ นะนั่นคือไม่รู้ ในทุกข์ ก็คือไม่รู้ในขันธ์ห้านะฮะ ไม่รู้เหตุให้เกิดทุกข์ก็คือไม่รู้เหตุให้เกิดขันธ์ห้า ไม่รู้ธรรมะที่ดับทุกข์ก็คือไม่รู้นิพพาน ไม่รู้ทางปฏิบัติให้ถึงในความดับทุกข์ก็คือไม่รู้ ข้อปฏิบัติที่จะถึง นิพพาน สี่ประการแล้วนะฮะประการที่ห้าไม่รู้ขันธ์ห้าที่เป็นอดีตที่พูดเมื่อกี้นี้ ประการที่หก ไม่รู้ขันธ์ห้าที่เป็นอนาคต ประการที่เจ็ดไม่รู้ขันธ์ห้าทั้งที่เป็นอดีตและอนาคต ประการที่แปดไม่รู้กฎแห่งปฏิจจสมุปบาท ต้องเรียนนะครับ เรียนซะ แปดประการนี้ทะลุหมดแปดประการเอาเป็นว่า รู้ มีปัญญา นะมีปัญญานี่ก็คือรู้ ไม่มีปัญญาก็คือไม่รู้ ไม่รู้ธรรมะแปดประการนี่แหละเรียกว่ามีโมหะมีอวิชชา ทำใจได้เลยไหมครับว่าเราก็ต้องมีโมหะ เราก็ต้องมีอวิชชา ฉะนั้นการที่เราจะไม่มีโมหะไม่มีอวิชชาได้นั้นหนึ่งเรียน เรียนปัญญาก็จะเกิดรู้ความเป็นจริง เมื่อปัญญาเกิดรู้ความเป็นจริงแปดประการนี้เขาเรียกว่ามีวิชาแปดประการ ไม่รู้วิชาแปดประการเป็นโมหะรู้วิชาแปดประการเป็นปัญญา ฉะนั้นเรามีปัญญาในด้านปริยัติ ก็ทำให้รู้ นะความเป็นจริง ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนไว้ นะเมื่อปัญญารู้ความเป็นจริงซะ โมหะ คือไม่รู้ความเป็นจริงก็เกิดไม่ได้ นะนี่ฮะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีปัญญารู้ความเป็นจริงโมหะก็เกิดได้ อยู่แค่นี้นะครับ วิชารู้ความเป็นจริงแปดประการโมหะ ไม่รู้ความเป็นจริงแปดประการนะอ้าวตกลง นะนั่นคือโมหะ ตอนนี้ มองอีกมุมหนึ่งไม่รู้กรรมก็เป็นโมหะ ไม่รู้ผลของกรรมก็เป็นโมหะ นะ ไม่รู้ขันธ์ห้าก็เป็นโมหะไม่รู้นามรูปก็เป็นโมหะ อันนี้ก็ เป็นการพูดซ้ำ แต่ให้เราได้เข้าใจว่า ความหมายของคำว่าโมหะนั้นกว้างขวางเหลือเกินครับ ไม่รู้ความเป็นจริงของอารมณ์ทางตา ก็เป็นอวิชชาเป็นโมหะ ไม่รู้ความเป็นจริงของอารมณ์ที่ปรากฏทางหูก็เป็นอวิชชาเป็นโมหะ ไม่รู้ความเป็นจริงของอารมณ์ที่ปรากฏทางลิ้นก็เป็นอวิชชาหรือโมหะไม่รู้ความเป็นจริงของอารมณ์ที่ปรากฏทางกายก็เป็นอวิชชาเป็นโมหะไม่รู้ความเป็นจริงของอารมณ์ที่ปรากฏทางใจก็เป็นอวิชชา
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะ และศรัทธาของคุณมาโนชคุณสุพิษพฤติกุลศรัทธาของคุณอัมพวันลีอาภรณ์ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสุชาดาอุตริศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผือดงาม และศรัทธาของคุณธีระคุจิตรนันท์พิรุณรัตน์สร้างมหากุศล เนื่องในวันวิสาขบูชาพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณมาโนชคุณสุพิษพฤติกุลคุณอัมพวันลีอาภรณ์และท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัส
ไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร
ดีครับ
ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงายเหตุและผลทั้งหลายอยู่ในใจกายทุกคน คิดไม่ออก